1 โก้มีมะม่วง 45 ผล ขายมะม่วงไปเศษ2/3ของจำนวนมะม่วงทั้งหมด โก้ขายมะม่วงกี่ผล เราจะแสดงวิธีทำและหาคำตอบกันค่ะ มีมะม่วงอยู่ 45 ผล ขายไปเศษ2/3ของก็คือต้องทำวิธีคูณ ต้องนำเศษ2/3คูณจำนวนมะม่วงทั้งหมดที่มี ก็คือนำเศษ2/3คูณด้วยเท่าไหร่คะ คูณด้วย 45 วิธีทำบรรทัดแรก เขียนตามที่โจทย์ให้มาเลยค่ะ โก้มีมะม่วง กี่ผลคะ 45 ผล วิธีทำบรรทัดต่อไป เขียนว่า ขายมะม่วงไป เท่าไหร่คะ เศษ2/3ของจำนวนมะม่วงทั้งหมด มีอยู่ 45 ผลขายไปเศษ2/3คือไม่ได้ขายไปทั้งหมด ขายไปเพียงบางส่วนนะคะ เศษ2/3ของก็คือคูณด้วยจำนวนมะม่วงทั้งหมด บรรทัดต่อไปเขียนตามที่โจทย์ถามเลยค่ะ โก้ขายมะม่วง เราก็ต้องนำอะไรคะ เศษ2/3ของก็คือคูณด้วยจำนวนมะม่วงทั้งหมดก็คือคูณด้วย 45เป็นการคูณเศษส่วน เราจะทำการตัดเลข เราจะใช้สูตรคูณ 3 ในการตัดเลขนะคะ 3 อยู่ในใจ คูณอะไรจะได้ 3 3 คูณ 1 เป็น 3 ต่อไป 3 คูณอะไรไม่เกิน 4 3 คูณ 1 เป็น 3 3แล้วนับให้ถึง4ค่ะ3แล้ว4เหลืออีกเท่าไหร่คะ เหลืออีก1เขียนไว้หน้าเลข5ค่ะ3คูณอะไรจะได้15 3คูณ1เป็น3 3คูณ2เป็น6 3คูณ3เป็น9 3คูณ4เป็น12 3คูณ5เป็น15 3คูณ5เป็น15ตัวส่วนเหลือ1แล้วนะคะเราก็นำตัวเศษคูณกันค่ะนำ2คูณ15นำ2คูณ5ค่ะ2คูณ1เป็น2 2คูณ2เป็น4 2คูณ3เป็น6 2คูณ4เป็น8 2คูณ5เป็น10ใส่0ทด1ต่อไป นำ2คูณ1เป็น2ทดอีก1เป็น3ก็จะได้ว่า โก้ขายมะม่วง กี่ผลคะ30ผล ข้อ1ตอบ30ผล ข้อ2ป้าแก้วแบ่งที่ดิน 6,000 ตารางวาเป็นพื้นที่สำหรับปลูกข้าวปลูกพืชไร่และผักสวนครัวคิดเป็นเศษ7/10ของที่ดินทั้งหมด ส่วนที่เหลือทั้งหมดขุดเป็นสระน้ำบริเวณที่เป็นสระน้ำมีพื้นที่กี่ตารางวา เราจะแสดงวิธีทำและหาคำตอบกันค่ะ มีที่ดิน 6,000 ตารางวา ปลูกข้าวปลูกพืชไร่และผักสวนครัวไปเศษ7/10ของที่ดินทั้งหมดที่ดินทั้งหมดก็คือเท่าไหร่คะ 6,000 ตารางวา ที่เหลือ ขุดเป็นสระน้ำส่วนที่เหลือก็คือหลังจากที่เราทราบแล้วว่าเป็นพื้นที่สำหรับปลูกข้าวปลูกพืชไร่และผักสวนครัวไปทั้งหมดเท่าไรแล้ว ก็ต้องนำมาทำอะไรคะที่เหลือก็ต้องนำมาลบนะคะ นำ 6,000 มาลบด้วยพื้นที่ที่เราหาได้ก็จะเป็น บริเวณที่เป็นสระน้ำ วิธีทำบรรทัดแรกเขียนก่อนเลยค่ะ ป้าแก้วแบ่งที่ดิน เท่าไหร่คะ 6,000 ตารางวา บรรทัดต่อไป เป็นพื้นที่สำหรับปลูกข้าวปลูกพืชไร่และผักสวนครัว เท่าไหร่คะ เศษ7ส่วน10ของที่ดินทั้งหมด บรรทัดต่อไปคิดเป็น กี่ตารางวาคะใช้ปลูกข้าวปลูกพืชไร่แล้วก็ผักสวนครัวไปเศษ7ส่วน10ของก็คือต้องทำวิธีอะไรคะ ของก็คือทำวิธีคูณที่ดินทั้งหมดเท่าไหร่คะ ที่ดินทั้งหมด 6,000 ตารางวาเราก็ต้องนำ เศษ7ส่วน10คูณ 6,000 เราจะทำการตัดศูนย์ตัวส่วนก่อนนะคะ ตัดศูนย์ตัวส่วน1ตัว ก็ต้องทำการตัดศูนย์ตัวเศษ 1 ตัว ตัวส่วนเป็น 1 แล้วนะคะนำตัวเศษคูณกันเลยค่ะนำ7คูณ600 7คูณ0ได้ 0 7คูณ0ได้ 0นำ7คูณ6ค่ะ7คูณ1เป็น7 7คูณ2เป็น14 7คูณ3เป็น21 7คูณ4เป็น28 7คูณ5เป็น35 7คูณ6เป็น42 7คูณ6เป็น42เราก็จะได้ว่า คิดเป็น 4,200 คิดเป็นนี่ก็คืออะไรคะก็คือพื้นที่ที่ใช้ในการปลูกข้าวปลูกพืชไร่และก็ผักสวนครัวเนี่ยเป็นพื้นที่ 4,200 ตารางวา บรรทัดต่อไปเขียนตามที่โจทย์ถามค่ะ บริเวณที่เป็นสระน้ำมีพื้นที่อยู่ทั้งหมด 6,000 ตารางวา ปลูกข้าวปลูกพืชไร่และก็ผักสวนครัวไปแล้ว 4,200 ตารางวา ที่เหลือทั้งหมดต้องทำวิธีอะไรคะ วิธีลบเราก็ต้องนำเท่าไหร่คะ 6,000 ตั้ง แล้วก็ลบด้วยเท่าไหร่คะ ลบด้วย 4,200 ทำการลบหลักหน่วย 0 ลบ 0 เหลือ 0 ทำการลบหลักสิบ 0 ลบ 0 เหลือ 0 ทำการลบหลักร้อย 0 ลบ 2 ไม่ได้นะคะ มีอยู่ 0 ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 10 6 ให้ขอยืมไป 1 เหลือ 5 ทำการลบหลักร้อย 10 ลบ 2 2 แล้วนับให้ถึง 10 ค่ะ 2 แล้ว 3 4 5 6 7 8 9 10 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 8 ทำการลบหลักพัน 5 ลบด้วย 4 4 แล้วนับให้ถึง 5 4 แล้ว 5 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 1 ก็จะได้ 1,800 เราก็จะได้ว่า บริเวณที่เป็นสระน้ำมีพื้นที่ 1,800 ตารางวา ข้อ 2 ตอบ 1,800 ตารางวา ข้อ 3 ก้องซื้อเสื้อ 1 ตัว ราคา 480 บาท และซื้อกางเกง 1 ตัว ซึ่งมีราคาเป็นเศษ 4/5 ของราคาเสื้อ ก้องจ่ายเงินค่าเสื้อและกางเกงทั้งหมดกี่บาท เราจะแสดงวิธีทำและหาคำตอบกันค่ะ ซื้อเสื้อ 1 ตัวนะคะ ราคา 480 บาท แล้วซื้อกางเกงอีก 1 ตัว บอกมาว่าราคาเป็นเศษ 4/5 ของราคาเสื้อ เราจะต้องหาราคาของกางเกงก่อนนะคะ เราจึงจะรู้ว่าก้องจ่ายเงินค่าเสื้อและกางเกงทั้งหมดกี่บาท วิธีทำบรรทัดแรก เขียนว่า ก้องซื้อเสื้อ 1 ตัวราคา กี่บาทคะ 480 บาท บรรทัดต่อไป และซื้อกางเกง1ตัว ซึ่งมีราคาเป็น เท่าไหร่คะ เศษ4ส่วน5ของราคาเสื้อ ต่อไปกางเกง1ตัว ราคา กางเกง1ตัวราคาเศษ4ส่วน5ของก็ต้องทำวิธีอะไรคะ คำว่าของก็คือต้องทำวิธีคูณ คูณด้วยราคาเสื้อ เสื้อ1ตัวราคากี่บาทคะ 480 บาท เราก็จะต้องนำเศษ4ส่วน5คูณ 480 เพื่อจะรู้ราคาของกางเกง เศษ4ส่วน5คูณ 480 เป็นการคูณเศษส่วน เราจะทำการตัดเลข 5 กับ 480 การตัดเลขก็คือการหาเลข วิธีหนึ่งนะคะ เราจะใช้ 5 มาตัด 5 กับ 485 ที่อยู่ในใจ 5 คูณอะไรจะได้ 5 5 คูณ 1 เป็น 5 ต่อไปเราจะดูว่า 5 คูณอะไร ไม่เกิน 48 5 คูณ 1 เป็น 5 5 คูณ 2 เป็น 10 5 คูณ 3 เป็น 15 5 คูณ 4 เป็น 20 5 คูณ 5 เป็น 25 5 คูณ 6 เป็น 30 5 คูณ 7 เป็น 35 5 คูณ 8 เป็น 40 5 คูณ 9 เป็น 45 เราก็จะได้ว่า 5 คูณ 9 เป็น 45 45 แล้วนับให้ถึง 48 ค่ะ 45 แล้ว 46 47 48 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 3 เขียนไว้หน้าเลข 0 ต่อไปเราก็ต้องนำ 5 ที่อยู่ในใจ 5 คูณอะไรจะได้ 30 5 คูณ 1 เป็น 5 5 คูณ 2 เป็น 10 5 คูณ 3 เป็น 15 5 คูณ 4 เป็น 20 5 คูณ 5 เป็น 25 5 คูณ 6 เป็น 30 5 คูณ 6 เป็น 30 ตัวส่วนเป็น 1 แล้วนะคะ เรานำตัวเศษคูณกันเลยค่ะ ก็คือนำ4 คูณ 96 เราตัดเลขไปแล้วนะคะ ทำการคูณหลักหน่วยค่ะ 4 คูณ 6 4 คูณ 1 เป็น 4 4 คูณ 2 เป็น 8 4 คูณ 3 เป็น 12 4 คูณ 4 เป็น 16 4 คูณ 5 เป็น 20 4 คูณ 6 เป็น 24 24 ใส่ 4 ทด 2 นำ4 คูณ 9 4 คูณ 1 เป็น 4 4 คูณ 2 เป็น 8 4 คูณ 3 เป็น 12 4 คูณ 4 เป็น 16 4 คูณ 5 เป็น 20 4 คูณ 6 เป็น 24 4 คูณ 7 เป็น 28 4 คูณ 8 เป็น 32 4 คูณ 9 เป็น 36 36 ทดอีก 2 ค่ะ 36 แล้ว 37 38 38 เราก็จะรู้ว่ากางเกง 1 ตัว ราคา 384 บาท บรรทัดต่อไปเขียนตามที่โจทย์ถามค่ะ ก้องจ่ายเงินค่าเสื้อและกางเกงทั้งหมด ค่าเสื้อ 1 ตัวราคากี่บาทคะ 480 บาท ซื้อเสื้อกับกางเกง ค่าเสื้อ 480 กับค่ากางเกง 1 ตัวกี่บาทคะ 384 บาท ต้องทำวิธีอะไรคะ วิธีบวก บวกด้วยค่ากางเกง 1 ตัวนะคะ 384 บาท ทำการบวกหลักหน่วย 0 บวก 4 ได้ 4 ทำการบวกหลัก 10 8 บวกด้วย 8 8 ไว้ในใจ 8 กลางออกมา นับรวมกัน 8 แล้ว 9 10 11 12 13 14 15 16 ใส่ 16 ใส่ 6 ทด 1 ทดบนหลักร้อยนะคะ ทำการบวกหลักร้อย 4 บวกด้วย 3 4 ไว้ในใจ 3 กลางออกมา นับรวมกัน 4 แล้ว 5 6 7 7 ทดอีก 1 เป็น 8 ได้ 864 ก้องจ่ายค่าเสื้อและกางเกงทั้งหมด 864 บาท ข้อ 3 ตอบ 864 บาท อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ